สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแวร์ซาย และนี่คือทำกินเองก็ได้นะ โอเค ทำกินเองก็ได้นะใน EP นี้นะคะ เรากลับมาอยู่กับ Food Delivery เช่นเดิมนะคะ เป็นเมนูที่พื้นบ้าน พื้นฐาน ใครๆก็คือต้องสั่งต้องกินนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ฝีมือสาย ฝีมือคุณแม่เช่นเดิมนะคะ สไตล์คุณแม่อีกแล้วจ้ะกับทำกินเองก็ได้นะใน EP นี้เราจะอยู่กับข้าวผัดกระเพรา and ไข่เจียว and ไข่ดาวอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีทำมันเป็นยังไง ง่ายง่ายมากๆ 3 นาทีก็คือเสร็จ ใจไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแวร์ซายเป็นครั้งแรกฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพุธแล้วก็คลิปสั้นทุกวันอาทิตย์แล้วกันค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการทำข้าวผัดกระเพราหมูสับ and ไข่เจียว and ไข่ดาวแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันท้ายคลิปค่ะ ไปกันเลยจ้า เริ่มเลยนะจ๊ะสาว เริ่มต้นเราจะทำผัดกระเพราหมูสับกันก่อนใส่น้ำมันพืชพริกกระเทียมนะคะ and หมูสับปรุงรสตามใจชอบต่างๆนานาซีอิ๊วดำสักหนึ่งกรุบก็ได้นะคะ เพื่อสีสันที่มันสวยงาม น่ากินน่ากินนะประมาณนี้นะจ๊ะ รสชาติความเผ็ดความเปรี้ยวไม่มีสิ ความเผ็ดหรือความเค็มใดๆทุกคนดัดแปลงจัดแต่งกันได้จัดเต็มกันให้เต็มที่เลยนะคะ และสิ่งสุดท้ายของเราก็คือใส่ใบกะเพราด้วยวิธีการโยนลงมาเลยจ้ะประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปพักไว้จ้ะ หลังจากนี้นะคะเราจะเริ่มมาทำไข่เจียว คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจอ๋อไม่เกี่ยวกันนะคะ ใส่น้ำมันก่อนนะ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย ผิดนิดนึงนะคะ ทอดไข่ดาวกันก่อนให้ฟูฟรุ้งฟริ้งประมาณนี้นะคะ สีความกรอบแล้วแต่นี่ทุกคนชอบได้เลยนะคะ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดไข่ดาว ทอดไข่เจียวต่อกันเลยจ้า โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับไข่เจียวจะใส่ผักหรือไม่ใส่ผักแล้วแต่ตามใจกับทุกคนอีกแล้วนะคะ และนี่ก็คือเมนู Delivery ที่ใส่ทำกับแม่นะคะ ใครอยากจะอุดหนุนแล้วก็อยากจะชิมฝีมือแม่เนี่ย เดี๋ยวใส่แปะ description link ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวถึงเวลาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปดู insert สวยๆ เราเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมจ้า ข้ามไปเลยค่ะ โอเค กลับมาแล้วกับทำกินเองก็ได้นะเมนูมันหลายๆคนก็คือกินอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติบางทีนึกเมนูนั้นเมนูนี้ไม่ออกก็คือแบบกินอะไรดีนะ กินอะไรดีนะก็จะนึกถึงข้าวผัดกระเพราถ้ามันแบบ แซ่บๆอ่ะน้ำปลาพริกแซ่บๆไข่ดาวแซ่บๆอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็คือแซ่บหมดโอเคไหม แล้วก็นี่คือหนึ่งเมนูที่อยู่ในฟู้ดเดลิเวอรี่ของร้านทรายนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากชิมฝีมือคุณแม่ก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวใส่แชร์ลิงก์ไว้ให้ว่า ร้านฟู้ดเดลิเวอรี่ของทรายเนี่ยสั่งได้ที่ช่องทางไหนบ้างนะคะเดี๋ยวทรายแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ใต้ description โอเคไหม ช่วงนี้ก็คือแบบว่าลิ้นพันอะไรอย่างงี้ หลายคนอาจจะถามว่าเมื่อไหร่แวร์ซายเบเกอรี่จะกลับมาก็แน่นอนนะคะว่ากำลังจะกลับมาแล้วนะจ๊ะ มีเมนูเด็ดๆมากมายซึ่งอาจจะเป็นเมนูที่ อยากกินไม่ได้กินมานานแล้วในช่วงที่กำลังพักรักษาตัวนั่นเองก็ฝากติดตามกับแวร์ซายเบเกอรี่ ใน เร็วๆนี้ละกัน กลับมาแน่นอนรายการทุกอย่างจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไป ก็พยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะคะเพราะว่า ร่างกายเริ่มกลับมาแล้วแต่แม้ว่าเสียงหรือ energy มันอาจจะยังกลับมาได้ไม่หมดนะคะก็ขอประทานโทษไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามทรายด้วยกับช่องทางแฟนเพจ Facebook แวร์ซายเบกกิ้งสตูดิโอค่ะหรือว่าจะเป็น TikTok Line Boom IG นะคะไปกดติดตามไว้ ได้เลยประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยแล้วกันนะคะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ EP หน้านะคะ อาจจะมีรายการอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาตาม playlist หรือว่าตามที่ทรายบอกไว้ที่หน้าปก ของช่องนั่นเองนะคะ ก็จะกลับมาให้มันปกติเร็วขึ้นนะคะ เราจะเจอกันทุกวันพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์แน่นอนนะคะ แต่ว่ารายการจะหมุนเวียน สลับสับเปลี่ยนเป็นยังไงนั้นก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แม้ว่ามันจะ เป็นคลิปสั้นๆก็ตามนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้ากับทำกินเองก็ได้นะนะคะ หรือว่าแวร์ซายด์เบเกอรี่ละกันสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.